ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องของวงกลมนะคะ ในหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือ ส่วนต่างๆของวงกลมนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะขึ้นในบทใหม่นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องของวงกลม มาดูกันสิคะว่าในบทนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับวงกลมบ้างนะคะ 1 ค่ะ ส่วนต่างๆของวงกลม 2. การสร้างวงกลม 3. การหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ 4. การหาพื้นที่ของวงกลม 5. การหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีและหัวข้อที่ 6 โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเส้นรอบวงและพื้นที่ของวงกลมนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องที่ 1 นั่นก็คือ ส่วนต่างๆของวงกลมนั่นเอง วงกลมนะคะเป็นรูปปิดบนระนาบนะคะ ซึ่งจุดทุกจุดบนเส้นโค้งมีระยะห่างจากจุดตรึงจุดหนึ่งเท่ากัน จุดตรึงนี้ก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองนะคะ เส้นโค้งปิดที่เป็นขอบของวงกลมเราจะเรียกว่าเส้นรอบวง เรามาดูส่วนต่างๆของวงกลมกันนะคะ ส่วนของเส้นตรงทุกเส้นตัดกันที่จุดจุดเดียว จุดตัดนี้นะคะจะเป็นจุดศูนย์กลางเห็นไหมคะตามรูปเลย มีจุดอยู่ตรงกลางเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางและมีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวง เราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางกับจุดใดๆบนเส้นรอบวงเราเรียกว่ารัศมีนั่นเอง ในวงกลมหนึ่งวงนะคะ มีรัศมีได้หลายเส้น แต่ละเส้นก็จะยาวเท่ากันนะคะ ในวงกลมเดียวกันความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางจะเป็น2เท่าของความยาวของรัศมีนะคะ หรือว่าความยาวของรัศมี จะเป็นเศษ1/2ของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็คือ รัศมีจะมีความยาวครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง สมมติเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6เซนติเมตร แสดงว่ารัศมีก็จะยาว3เซนติเมตรนั่นเองนะคะ มาดูส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งของวงกลมนะคะ นั่นก็คือเส้นคอร์ดนะคะ คอร์ดจะเป็นส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลาย2จุดอยู่บนเส้นรอบวงนะคะ นักเรียนดูที่รูปนะคะ รูปนี้คือวงกลม O เนาะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีส่วนของเส้นตรง2เส้นที่มีจุดปลาย2จุดอยู่บนเส้นรอบวง นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง BC นั่นเองนะคะ แสดงว่า ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง BC เป็นคอร์ดของวงกลมนั่นเองนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB เป็นคอร์ดที่ผ่านจุด O ซึ่งจุด O เป็นอะไรคะ เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมใช่ไหมคะ แสดงว่า ส่วนของเส้นตรง AB ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะคะ แสดงว่าส่วนของเส้นตรง AB ก็เป็นทั้งเส้นผ่านศูนย์กลางและเป็นเส้นคอร์ดด้วย และเป็นเส้นคอร์ดที่ยาวที่สุดของวงกลมนะคะ มาดูการเรียกชื่อวงกลมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรียกชื่อตามจุดศูนย์กลางนะคะ นักเรียนดูตัวอย่าง teacher มีตัวอย่างให้นักเรียนดูเป็นวงกลมทั้งหมด 3 รูปนะคะ รูปแรกเราจะเรียกตามจุดศูนย์กลางใช่ไหม รูปแรกนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางเป็น กอไก่ เราก็เรียกวงกลมนี้ว่า วงกลมกอนะคะ รูปที่2ก็เรียกว่าวงกลมขอนั่นเอง และรูปที่3นะคะ เรียกว่าวงกลม คอนะคะ ก็คือเรียกตามจุดศูนย์กลางเลยนะคะ แล้วในกรณีที่เขาไม่ได้ให้ จุดศูนย์กลางมาล่ะ เขาไม่ได้บอกกำหนดชื่อมา เราจะเรียกยังไงมาดูกันนะคะ อย่างที่2นะคะ ถ้าเราไม่เรียกชื่อตามจุดศูนย์กลางนะคะ เราก็เรียกชื่อตามจุดบนเส้นรอบรูปของวงกลมหรือว่าเส้นรอบวงนะคะ อย่างน้อยต้อง3จุดนะคะ ดูที่ตัวอย่างนะ อย่างรูปแรกนะคะ ที่ เส้นรอบรูปมีจุดอยู่เป็นกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ เวลาเราเรียกเราก็เรียกว่าวงกลมกขอคอนะคะ รูปตรงกลางนะคะ ที่เส้นรอบวงนะคะ เป็นอักษรมีจุดแล้วก็เป็น A B C ใช่ไหมเราก็เรียกเลยว่าวงกลม A B C และ รูปที่3นะคะ ก็เป็นวงกลม B O Y ถ้ามีจุดมากกว่านี้นะคะ นักเรียนก็เลือกมาแค่3จุดเนาะ เป็นชื่อของ วงกลมนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ การหาส่วนประกอบต่างๆของวงกลมนะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ ในวงกลม O วงกลมสีชมพูรูปนี้นะคะ ชื่อวงกลมก็คือวงกลม O นั่นเองนะคะ จุดศูนย์กลางก็คือจุด O นะคะนักเรียน ต่อมาเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางต้องลาก ผ่านจุดศูนย์กลางใช่ไหม ปลายทั้งสองอยู่ที่เส้น รอบวงนะคะ แล้วก็ลากผ่าน จุดศูนย์กลางนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือส่วนของเส้นตรง NR นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของ เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ ก็คือลากจากจุดศูนย์กลางมาที่เส้นรอบวงนะคะ รัศมีก็จะมีส่วนของเส้นตรง ON ส่วนของเส้นตรง OR แล้วก็ส่วนของเส้นตรง OS นั่นเองนะคะ ต่อมาคอร์ดล่ะ เส้นคอร์ดดูซิ เส้นคอร์ดก็จะมีส่วนของเส้นตรง NP ใช่ไหมคะ เส้นที่ทำไมคะ จุดปลายทั้งสองอยู่ที่เส้นรอบวงนะคะ ก็จะมีส่วนของเส้นตรง NP ส่วนของเส้นตรง NR นะคะ แล้วก็มีส่วนของเส้นตรง PQ นั่นเองที่เป็นคอร์ดนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป รูปวงกลมออ่างรูปนี้นะคะ สีเขียวนะคะ ชื่อวงกลมคือวงกลมอะไรคะเด็กๆ ลองตอบกันมาสิ ก็คือวงกลมอนั่นเองนะคะ จุดศูนย์กลางล่ะ จุดศูนย์กลางก็คือจุด อนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางล่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ ส่วนของเส้นตรงปพนะคะ เส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางเห็นไหม ปลายทั้งสองอยู่ที่เส้นรอบวงนะคะ ต่อมารัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของ เส้นผ่านศูนย์กลางเด็กๆต้องจำไว้เลยนะ เส้นรัศมีก็มีส่วนของเส้นตรงอบนะคะ ส่วนของเส้นตรงอปและส่วนของเส้นตรงอพนั่นเองมี3เส้นนะคะ ที่ลากจาก จุดศูนย์กลางไปที่เส้นรอบวงนะคะ และสุดท้ายค่ะ คอร์ดนะ ก็จะมีส่วนของเส้นตรงปพใช่ไหมคะ ส่วนของเส้นตรงนฝ เนาะ แล้วก็ ส่วนของเส้นตรงขฟนะคะ ที่เป็นเส้นขอบนะ เดี๋ยวเด็กๆดูวันนี้ไว้ให้ดี เพราะว่าการบ้านก็จะมีให้ทำแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีเหลืองนะคะทำแบบฝึกหัดในเรื่องของบอกส่วนต่างๆของวงกลมนะคะ หน้า 222 นะคะ ก็คือเรื่องเดียวกับที่เราเรียนไปในคลิปเลยนะคะทำเหมือนกันเลยนะคะ หากนักเรียนสงสัยนักเรียนสามารถเปิดในหนังสือดูไปด้วยในระหว่างทำก็ได้นะคะ หรือว่าข้องใจอะไรทักถาม teacher ได้เลยในไลน์ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยว teacher จะไปตอบแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็มาเรียนกันที่โรงเรียนได้แล้วนะคะ teacher รออยู่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ